สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำค่ายสล็อต FC FA CHAI กันว่ามีประวัติยังไง จุดเด่นคืออะไร และมี 3 เกมดังจากค่ายนี้อะไรบ้าง ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ค่าย FC FA CHAI หรือที่เรียกกันว่า Fa Chai Gaming หรือ FC Gaming เป็นอีกหนึ่งค่ายที่โดดเด่นมากในเอเชีย โดยเฉพาะสำหรับผู้เล่นที่ชอบเกมแนวน่ารักสดใสและเกมสไตล์ตู้เกมอาร์เคดครับ โดยค่ายสล็อต FC FA CHAI เป็นค่ายเกมน้องใหม่มาแรงที่เน้นเจาะตลาดเอเชีย โดยเฉพาะสโลแกนของพวกเขาคือการสร้างเกมที่เล่นง่ายได้เงินไว และมีความหลากหลายสูง ไม่ใช่แค่สล็อตหมุนๆ แต่มีเกมแปลกใหม่เยอะมาก จุดเด่นที่ทำให้ FC FA CHAI ได้รับความนิยม 1. เกมดันเหรียญหรือ Coin Dozer นี่คือจุดเด่นที่สุดที่หาตัวจับยาก FC เป็นค่ายที่ทำเกมแนวดันเหรียญออกมาได้ดีที่สุด เหมือนเราไปเล่นตู้ดันเหรียญในห้างจริงๆ แต่เปลี่ยนเป็นได้เงินจริง ซึ่งเล่นเพลินและลุ้นสนุกมาก 2. ธีมเกมสไตล์เอเชียจ๋า เกมส่วนใหญ่จะมาในธีมงานวัดจีน เทศกาลมงคล ตลาดนัด หรือเทพเจ้า ซึ่งมีสีสันฉูดฉาด ดนตรีสนุกสนาน ถูกจริตคนไทย 3อเล่นง่าย ไม่ซับซ้อน ระบบเกมของค่ายนี้มักจะตรงไปตรงมา เน้นการ combo และการแตกรางวัลที่รวดเร็ว เหมาะกับผู้เล่นใหม่ 4 เกมยิงปลาคุณภาพสูง นอกจากสล็อตและดันเหรียญ เกมยิงปลาของค่ายนี้ก็ภาพสวยและตายง่าย ติดอันดับต้นๆของวงการ 3 เกมดังยอดนิยมจากค่าย FC FA CHAI ค่ายนี้มีเกมหลากหลายแนว ผมขอเลือก 3 เกมที่เป็นที่สุดในแต่ละสไตล์มาแนะนำนะครับ 1. Chinese New Year หรือสล็อตเชิดสิงโต เป็นแนวเกมสล็อตที่มีจุดเด่น คือเป็นเกมสล็อตธีมตรุษจีน ที่เป็นสัญลักษณ์ของค่ายนี้ มาพร้อมกราฟิกสีแดงมงคลและเสียงกลองเชิดสิงโตที่เร้าใจ ฟีเจอร์เด่นคือการเข้า free spin ที่ลุ้นรางวัลใหญ่ได้ง่าย เป็นเกมที่คนเล่นเยอะที่สุดเกมหนึ่ง 2. Night Market หรือสล็อตตลาดนัด เป็นแนวเกมสล็อตอีกเกมหนึ่งที่นิยมที่มีจุดเด่น คือเป็นเกมธีมตลาดนัดกลางคืนที่คนไทยคุ้นเคย ที่มีของกิน เครื่องดื่ม เกมปาเป้า จุดเด่นคือเป็นเกมที่เล่นง่ายมาก และมีโอกาสได้ตัวคูณเงินรางวัลสูง ยิ่ง combo เยอะ ตัวคูณยิ่งเพิ่ม 3อ Money C Dozer หรือเกมดันเหรียญต้นไม้เงิน เป็นแนวเกมดันเหรียญหรือ Coin Pusher ที่มีจุดเด่น คือเป็นเกมที่เป็นเอกลักษณ์ของ FC เลยครับ วิธีเล่นคือเราหยอดเหรียญลงไปเพื่อให้เหรียญดันกันตกลงมาเพื่อรับรางวัล และมีไอเทมพิเศษให้เก็บเพื่อช่วยกวาดเหรียญ ใครเบื่อสล็อตหมุนๆ แนะนำเกมนี้เลยครับ เพลินมาก ก็จบกันไปแล้วกับการแนะนำค่ายสล็อต FC FA CHAI มีเกมไหนน่าสนใจไหมครับ หากใครชอบลองของใหม่ๆ ถ้าไปลองมาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ